อย่างนี้ก็มามีบ้านอยู่ตรงนี้ก็ได้เนาะ
เขาจะทำบ้านหม่องหั้นแล้วนั่น
เออ เงียบสงบไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเลยนะนี่
เฮ็ดบ้านหม่องต้นกล้วยนั่นมาเฮ็ด
ยังสวยเลย ปลูกข่า ปลูกขิง ปลูกตะไคร้นะคะ มีข่า มีขิง มีตะไคร้ เห็นไหม เนี่ย อันนี้ข่านะคะ ข่าแดง ข่าเหลือง อันนี้เรามาลงพื้นที่ศึกษาเกษตรพอเพียงนะคะ ที่มีการปลูกพุทราสามรสเนาะ แล้วก็เขาก็ปลูกไว้ประจำบ้านของเขาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม ดีมากเลยนะคะ อันนี้ก็มีตะไคร้ด้วยนะคะ ถ้าเรามีแกงปูแกงปลาแกงนู่นนี่แทบไม่ต้องซื้ออะไรเลยค่ะ ขิงตะไคร้เนี่ยของเราเองหมดเลย ซื้อแค่เครื่องปรุงมา แต่ว่าผลิตผลทางการเกษตรนี่ที่เราซื้อพืชผักอะไรต่างๆนี่แทบไม่ต้องจัดการเลยนะคะ นี่